ไปดูความคืบหน้าของคดีตากใบนะคะ ล่าสุดทางตำรวจสืบภาค 1ค่ะนำหมายไปค้นบ้านพลเอกพิศาลซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาค 4 แต่ว่าตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับคดีตากใบนะคะ คดีนี้จะหมดอายุความวันที่ 25 ตุลาคมแล้ว ซึ่งล่าสุดค่ะพลตำรวจตรีวรชาติแสนคำผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค
หมายค้นนะครับ ของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ
1นำกำลังเจ้าหน้าที่พร้อมกับหมายศาล
ที่ 919/2567 นะครับลงวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ
ไปตรวจค้นที่บ้านพักของพลเอกพิศาลวัฒนวงษ์คีรี
2567 นะครับเพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับ
อายุ 74 ปี
ที่ใช้เป็นพยานหลักฐานในการประกอบการสอบสวนนะครับ
ซึ่งเป็นอดีตแม่ทัพภาคที่ 4 และสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยที่จังหวัดนนทบุรีค่ะ
หรือสิ่งของซึ่งมีไว้ ได้มาหรือได้ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ที่เป็นหมายค้นนะครับ ของศาลจังหวัดนนทบุรีนะครับ ที่ 919/2567 นะครับลงวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ 2567 นะครับ เพื่อพบและยึดสิ่งของนะครับ ที่ใช้เป็นพยานหลักฐานในการประกอบการสอบสวนนะครับ หรือสิ่งของซึ่งมีไว้ ได้มาหรือได้ใช้ในการกระทำความผิดนะครับ2นะครับ เพื่อพบ บุคคลที่ออกหมายจับนะครับ ตามหมายจับที่ 178/2567 นะครับ ลงวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ซึ่งออกโดยศาลจังหวัดนราธิวาสนะครับ ซึ่งหมายค้นนี้นะครับ ให้พันตำรวจโทดนัยพรหานกรกับพวกนะครับ มีอำนาจในการตรวจค้นบ้านหลังนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 5 ตุลานะครับ 2567 ตั้งแต่เวลา 11 นาฬิกา จนติดต่อกันไปจนกว่าเสร็จสิ้นการตรวจค้นนะครับ ครับที่ทราบและเข้าใจหมายค้นนี้ดีแล้วนะครับ
พลเอกพิศาลก็เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับศาลจังหวัดนราธิวาสคดีตากใบนะคะ ตั้งแต่ 25 ตุลาคมปี 47 ค่ะ มีอัตราโทษจำคุกเกิน 3 ปี และกระทำความผิดอาญาโดยมีเหตุอันควรเชื่อว่าจะหลบหนี แล้วก็ไม่ได้มาศาลตามกำหนดนัดนะคะศาลจังหวัดนราธิวาสจึงออกหมายให้จับตัวพลเอกพิศาลมาดำเนินคดี ซึ่งจากการตรวจค้นบ้านพักไม่พบตัวพลเอกพิศาลนะคะ มีนายอัศดาอายุ 28 ปี เป็นผู้ดูแลบ้านให้การว่าพลเอกพิศาลไม่ได้อยู่ที่นี่มานานกว่า 1 เดือนแล้ว ทราบแต่ว่าเดินทางไปต่างประเทศ แล้วยังไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ค่ะ ส่วนตัวบ้านมีการล็อกก็คือไม่มีคนอยู่อาศัยมาเป็นเวลานาน เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง ก็เดินทางกลับนะคะ ซึ่งคดีนี้สืบเนื่องจากพลเอกพิศาลเป็นจำเลย 1 ใน 9 คนที่โจทก์รวม 48 คน ซึ่งเป็นผู้เสียหายยื่นฟ้องต่อศาลจังหวัดนราธิวาสจากเหตุการณ์ชุมนุมปิดล้อมสภ.ตากใบจังหวัดนราธิวาสตั้งแต่วันที่ 25 ตุลาคมปี 47 ค่ะ ซึ่งพลเอกพิศาลขณะนั้นสั่งให้เลิกชุมนุม ประกาศกฎอัยการศึก ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปควบคุมสถานการณ์แล้วเกิดความวุ่นวาย ก่อนจะสลายการชุมนุม มีการจับกุมกลุ่มผู้ประท้วงขึ้นรถบรรทุกไป 25 คันนำตัวไปที่ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี แต่ว่าผู้ที่ถูกจับกุมเสียชีวิตรวม 85 รายนะคะ แล้วก็จำนวนนี้ 78 ราย เสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจขณะที่ถูกลำเลียงอยู่บนรถค่ะ คดีนี้ใกล้ๆจะ 20 ปีแล้วนะคะ จะหมดอายุความวันที่ 25 ตุลาคมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจ แล้วก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งในพื้นที่ชายแดนใต้ของไทยค่ะ
ส่วนที่มีการแฉนะครับบอกว่ารองประธานสภานั้นอนุญาตให้พลเอกไพศาลลาประชุมไปต่างประเทศก็คือตั้งแต่ 26 สิงหาคมถึง 30 ตุลาคมกว่า 2 เดือนเนี่ย
อืม
โดยอ้างเหตุผลด้านสุขภาพทั้งที่อยู่ระหว่างการฟ้องคดี เรื่องนี้ทางคุณพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพานนะครับรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่ 1 ชี้แจงกรณีเซ็นอนุมัติให้พลเอกพิศาล วัฒนวงษ์คีรีครับสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยลาประชุมสภาก็บอกว่าทุกคนสามารถลาประชุมได้บางคนลา 80 ครั้งซึ่งถ้าเขาลาก็ต้องให้เขาลาไม่ได้เจาะจงว่าใครเรื่องนี้เป็นคนละเรื่องซึ่งเรื่องอื่นตนไม่เกี่ยวแต่เรื่องของสภาย้ำว่าใครจะลาก็ลาได้ไม่ว่าจะลาป่วยลากิจลาธุระก็ว่ากันไปเพราะเขามีสิทธิ์ถือว่าเป็นเรื่องปกติของการลาไม่ว่าใครก็สามารถลาได้หากลาก็คือลา เมื่อถามว่าแต่เขาจะต้องแจ้งชื่อมาว่าใครลาประชุมใช่หรือไม่คุณพิเชษฐ์ครับบอกว่าลาทุกคนแหละครับอาทิตย์หนึ่ง 20-30 คนเมื่อถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตครับว่าพลเอกไพศาลในหนังสือขอลาประชุมระบุว่าตั้งแต่ 26 สิงหาคมถึง 30 ตุลาคมซึ่งเป็นช่วงหลังจากที่ศาลนราธิวาสรับฟ้องคดีตากใบนั้นคุณพิเชษฐ์บอกว่าตนไม่ทราบเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเรื่องนี้ครับยังมีความเห็นมาจากคุณจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปช.ปัจจุบันเป็นแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนบอกว่า มีคดีตากใบที่จะหมดอายุความ 25 ตุลาคมนี้จะเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่อีกลูกของรัฐบาลเพราะหลังจาก 25 ตุลาคมนี้ถือว่าน่ากังวลกับท่าทีของคนในรัฐบาลเพราะเป็นเรื่องบาดแผลทางใจแค่พูดให้คุณสบายใจยังพูดไม่เป็นเลย ยิ่งพูดยิ่งได้เห็นกมลสันดานว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น คุณจตุพรยังประกาศตามหาคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีด้วยว่าอยู่ไหนช่วยแสดงตนหน่อยครับ
ตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน ช่วยแสดงตนหน่อยว่าอยู่ที่ไหน เพราะอะไรว่าเรื่องของคุณทักษิณเนี่ย ผมได้ยินอาจจะไม่ทราบว่าจริงไหม ว่าบัดนี้เนี่ยแพทยสภาเนี่ย ส่งเรื่องผลการสอบสวน4หมอ2โรงพยาบาลตำรวจและราชทัณฑ์เนี่ย ไปยังกรรมการสิทธิ์ และกรรมการสิทธิ์จะต้องส่งลูกไปยังปปช.เรื่องนี้เนี่ยครับจะขึ้นสู่ศาลอีกไม่นาน เขาจัดการพ่อก่อนอยู่แล้วและถึงคิวลูกพ่อไม่อยู่ในลูกก็อยู่ไม่ได้อยู่แล้ว แล้วระเบิดเวลาลูกใหญ่อีกลูกนะครับหลัง 25 ตุลา คดีตากใบเนี่ย3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยน่ากังวลอีกรอบหนึ่ง กับท่วงทำนองเนี่ยนะครับของคนในรัฐบาลแบบนี้เนี่ย ไอ้นั่นบาดแผลใจแค่พูดให้คนเนี่ยนะครับสบายใจคุณยังพูดไม่เป็นเลย นะครับยิ่งพูดนะครับยิ่งได้เห็นกมลสันดานว่าจะเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ค่ะ เดี๋ยวตามกันนะคะ คดีใหญ่